คนตะระเบิดน้ำกระจุยกระจายคนตลกกรมน้ำเจ้าพระยาใต้สะพานพระรามแปดชิงแชมป์ประเทศ ก็มีชายาอีกนิดนะเจอกับเรือพิจิตรยอดรักสลักใจเอาละไว้ชาละวันจะแซงได้หรือไม่ได้
สวัสดีค่ะ ชาจาก Jiky House นะคะ วันนี้เราก็จะเปิดตัวกันแปลกๆนิดนึงนะคะ รับบทเป็นแม่ค้าสาวสุดสวยในตลาดน้ำ วันนี้บอกเลยแล้วกันว่าเราจะมาขายเรือค่ะ เรือที่ชานั่งอยู่นี้นะคะกำลังพายอยู่นี้เป็นเรือขนาดสิบฟุตนะคะ ขนาดกว้างนะคะ จากหัวเรือถึงท้ายเรือเนี่ยสามเมตรถ้วนนะคะ แล้วก็ขนาดจากขอบนี้นะคะจนกระทั่งถึงท้องเรือเนี่ยก็จะสามสิบเซนแล้วก็หน้ากว้างตรงนี้ค่ะก็จะอยู่ที่เก้าสิบ เซนนะคะ เก้าสิบจุดห้า เซนถือว่ากว้างมากๆอ่าทีนี้ดูชานะคะ ขนาดตัวชานะ ชาเนี่ยน้ำหนักประมาณสี่สิบห้ากิโลนะคะ สี่สิบห้าถึงสี่สิบแปด แล้วแต่ช่วงเวลาเนาะสวิงขึ้นสวิงลงก็สามารถนั่งได้สบายๆ ถ้ามีชาสองคนสามคนก็ยังนั่งได้นะคะ เรือนี้ก็จะนั่งได้ทั้งหมดประมาณสามคนค่ะ เป็นเรือไฟเบอร์กลาสนะคะ ก็จะมีน้ำหนักเบา ค่อนข้างเบา แล้วก็ตัวไม้พายนี่จะใช้หนึ่งพายหรือสองพายก็ได้ ก็จะเป็นเรือที่ เบาแล้วก็สามารถที่จะไม่จมนะคะนี่ อ่า เหมือนเมื่อกี้นะคะ เราทดลองพายให้ดูเนาะ ก็ไม่จม นะต่อไปเราก็จะทดสอบความโคลงเคลงของตัวเรือนะคะ center นะคะนี่ นี่นะคะ ก็สามารถสบายๆนะคะ ไปได้ สำหรับท่านใดนะคะที่เป็นนักตกปลาหรือว่าเอาไปไว้ภายในสวนแบบนี้นะคะ พื้นที่ area แบบนี้นะคะ ในสวนกว้างๆแบบนี้ก็เหมาะมากเลยนะคะ กับการใช้เรือรุ่นนี้ ท้องเรือเอยตัวเรือนะคะ ก็สามารถลอยน้ำได้ดี เราจะมาดูว่าการใช้งานจริงเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนใช้เรือจริงเนี่ย ฟังก์ชันมันจะโอเคไหมนะคะ การพายเนี่ย มันจะสู้น้ำสู้แรงต้านน้ำได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะพายให้ดูกัน อ่า ไปเลยนะคะ รับบทเป็นแม่ค้าสาวค่ะวันนี้ ตลาดน้ำนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เห็นฟังก์ชันการใช้งานชาไปพายวนให้เรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งรอบ ก็คือเรือลำนี้นะคะ ตอนนี้ก็ถูกใช้อยู่ในสวนนะคะ ก็เป็นสวนของคาเฟ่ของบริษัทเราเองนะคะ ก็สรุปฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ขนาดย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือตั้งแต่ขอบจนกระทั่งถึงท้ายเรือเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบ เซน แล้วก็จากหัวเรือจนถึงท้ายเรือเนี่ยค่ะ ยาว สาม เมตรนะคะ ค่ะ ความกว้างตรงนี้ก็จะ เก้าสิบ เซนนะคะก็น้ำหนักเบาวัสดุก็จะเป็นไฟเบอร์กลาสทั้งลำนะคะ น้ำหนักเบาแล้วก็พายง่ายมากแล้วก็ไม่โคลงเคลงเลย ชานะคะเป็นคนพายไม่เป็นนะคะ ก็สามารถพายได้เหมือนกัน ก็เมื่อกี้ก็ไปไล่ไล่น้องเป็ดขึ้นมาแล้วนะคะ น้องเป็ดก็ไม่ขึ้นนะคะ สรุปชาขึ้นเองดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ ถ้าลูกค้าทนท่านใดนะคะ ดูคลิปนี้แล้วอยากจะได้เรือลำแบบนี้นะคะ ไปไว้ในสวนนะคะสำหรับนักตกปลาหรือว่าเรามีสวนหลังบ้านหรือว่าในสวนในคลองนะคะ เราเอาไปไว้เนี่ยก็สามารถสั่งซื้อเข้ามากันได้นะคะ ส่งฟรีด้วยค่ะลูกค้าอ่าสนใจใช่ไหมคะ ถ้าสนใจนะคะ นี่เลยค่ะ ช่องทางการติดต่อสั่งซื้อข้างล่างนี้เลยนะคะ สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลย ซื้อตอนนี้เราแถมเป็ดเพิ่มอ้าวไม่ใช่นะคะอ่ะถ้าลูกค้าท่านใดก็สนใจสั่งซื้อหรือเข้ามาปรึกษาถามดูรุ่นอื่นก่อนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ